เพิ่งมา
คนอย่างนี้มา
กินข้าวหรือยัง
ก็รอเดี๋ยว ปรามี่
ครับผมสวัสดีครับ มากินข้าวแล้วนั่น อุ๋งอิ๋งมากินข้าวกับแม่
บี บี พาไปเฮ็ดหนาเนี่ย
เอาหนานี่บอก
เออ
เฮ็ดหนานี่ขนาดขนาดตาที่กินยังมันขึ้นเลยเนี่ย
พอน้องต้องลดหุ่นก่อน
นี่แหละหาเห็นพี่วิวเนี่ย
กำลังพยายามพยายาม
ชีวิตทุกคนต้องมีความหวัง
ไปตัดเลยไปตัด
พี่บิวตัดกระเพาะนะ
ใช่
พี่วิวผอมมากเลยเนี่ยไปดูเมื่อกี้
พ่อพ่อพ่อต้องตัดใส่
ฮะ
พ่อต้องตัดพ่อใส่
เห็นอยู่รถแฮวหันอ่ะแบบงามเลย
กินอะไรเลย
จอยบ่จอยบ่ครับ
พ่อจะ
จอยบ่ครับ
กินได้ไม่เยอะแล้วนะ
แต่เขาต้องมีกฎนะเวลากินน่ะ
กินได้แค่ตอนเดียวก็พอละ
โอ๊ย
ช่วงแรกๆนะหยอดน้ำ
แอลกอฮอล์เนี่ย
ใช่
ช่วงแรกหยอดน้ำ
เอาตัดสินใจแล้วล่ะเอาคือเก่านี่
แต่ชั่วโมงนี้เห็นหมูกินเนี่ยก็คือว่า
ป้าเช้านี่แบบว่าพี่แอนจี้ครับพ่อเอกนี่แบบล่อหน้าแบบคักๆเลย
ได้
มาพอมือได้ก็กินแต่เข่าแก้ม เออพอดีได้ท้ายพอดี
คันเดือกไปนะแม่
ไม่แก้มดินะ
นี่ละพ่อเป็นพลังก็อยากแต่งแก้มจะฟอดบุญบังไฟ
เพลงเด้ง
มันคืออันหอยอยู่กับบุ้มอยู่บ้านเด่นไหม
โอ้ย
อันเดียวกันตัวเนี่ย
ก็อันเดียวกันดอกคนละผืนอยู่คือคนละผืนอยู่แต่ว่าอันเดียวกันนั่นแหละ
ข้าวหรือยัง ไปกินข้าว
ยืมบีได้นะแม่ ลงมาเสร็จแล้วยืมได้
พรุ่งนี้กินข้าวยัง
ยืม
ยิง
คอสเพลย์บอก
เออ
คอสเพลย์
พรุ่งนี้กินข้าวยัง
ตัวเป็นต้นไม้
กินข้าวแล้วบอก
เดียวเอง
มามากินนี่นะ
พยายามลดหุ่นกันตอนนี้
นี่ว่าลดหุ่นเถอะ เมื่อนั้นบอก บอกว่าน้ำหนักสี่สิบห้าก็บอกว่าสี่สิบสี่
ลดลงอีกให้มันเหลืออยู่สี่สิบ
เออ
เออ บางอันซีซีออกซีซีซีสอง
สี่สองแล้ว
มันจะได้มันดีแท้มันเป็นทหารกันเขา
คนดูเยอะจัง สี่พันใช่ไหมอ๋อเลยเห็นเห็น
พี่น้องอย่าลืมขอบกลุ่มนะครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเด้
แมนครับ
ครับกับสคริปต์ใหม่โชว์ใหม่ของหญิงมื้อนี้ไม่ได้อยู่บ้านคู่ฝึกความ นะครับ
อลังการงาน เข้ากลุ่มปิด
แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะทำกลุ่มปิดอีกวันไหน นะครับภาพเสียงชัดเจนจากจูดี้สตูดิโอนะครับ
แมน
น้ำตาย่อยน้ำแย้ม
น้ำตาสาว นั่งลงให้ถามกันนะ น้องเบียร์
น่ารักมาก
เสียชาติ ร้านสื่อสปอร์ตบอกว่าพรุ่งนี้จะนำเสื้อไปให้น้องเบียร์ที่งานของชัย
เยี่ยมาคนลุกเลยมันเป็น
บักหลาย
คุณบอก
เสื้อมาเอฟซีเสื้อเสื้อไฟซิปโต้
เออชิปโต้เลย เสื้อ
ลาเพิ่นอยากให้ใส่แบบน่ารักน่ารัก
อ่า
แบบนี้น่ารัก มันบอกพ่อ บ่ต้องใส่สูทก็ได้นี่ใส่แบบนี้ก็น่ารักแล้ว
เนี่ยรัตนาพรแหม
ไอ้น้องอุ๋งอิ๋งก็มาเล่นมาเล่นกับพี่แก้มนะครับพี่น้อง มาเล่นกับพี่แก้ม พี่วัดพี่วัดไปไหน
นะ
สวัสดีนะครับให้น้อง
เอาน้ำหอมเนี้ยเด็กเหม็น
ให้น้องเล่นครับ
มีแล้ว
ไปไหนเตียง ไปไหนครับ
นี่ไงเต
ย่างไปรถแห่มาวังหันข้าวหนึ่ง
อ่า ยัง